กองทัพเรือร่วมกับสภากาชาดไทยจัดการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่ 43 บรรเลงโดยวงดุริยางค์ราชนาวีณหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยโดยแบ่งการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตเป็น2รอบคือในวันที่ 28 มิถุนายนนี้เวลา 19:30 น.เป็นรอบประชาชนและในวันที่ 29 มิถุนายนนี้เวลา 19:30 น.เป็นรอบเสด็จ การจัดแสดงกาชาดคอนเสิร์ตจะไม่มีการจำหน่ายบัตรเข้าชมแต่อย่างใดโดยจะเปิดรับบริจาคเงินตามกำลังศรัทธาและจะนำรายได้ทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายทูลเกล้าถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทย
ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องขอเรียนให้ทราบว่าการจัดแสดงกาชาดคอนเสิร์ตนั้นถือเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งกิจกรรมหนึ่งของกองทัพเรือในรอบปีนะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยถือเป็นกิจกรรมที่กองทัพเรือมีความภาคภูมิใจ และตั้งใจเตรียมการที่จะดำเนินการให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ครั้งนี้ก็เนื่องจากว่าพวกเราทหารเรือทุกคนในนามของกองทัพเรือนั้นมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระบรมราชูปถัมภกสภากาชาดไทย รวมทั้งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสภานายิกาสภากาชาดไทยที่ทรงเปี่ยมไปด้วยพระมหากรุณาธิคุณ เพื่อประชาชนเพื่อประสบนิกรที่พระองค์ทรงมีพระเมตตา กองทัพเรือรับภาระนี้ด้วยความภาคภูมิใจ ร่วมกับสภากาชาดไทย ด้วยความภาคภูมิด้วยความเต็มใจและผมเชื่อเหลือเกินว่าปีนี้นะครับซึ่งเป็นปีมหามงคลเฉลิมพระเกียรติของทั้งสองพระองค์ตามที่ได้กล่าวในช่วงต้นแล้วนะครับทุกภาคส่วนที่มาร่วมเนี่ยมาด้วยใจ เมื่อสักครู่ผมได้มีการประชุมคณะกรรมการเพื่อตรวจสอบความพร้อมของการจัดงานแสดงกาชาดคอนเสิร์ต ทุกคน เตรียมมาไม่ใช่ว่าเพิ่งเตรียมนะครับเตรียมข้ามปี สำหรับการจัดแสดงกาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่ 13 ที่จะจัดขึ้นในปี 2559 นี้โดยกำหนด ให้มีการแสดง2วันคือในวันอังคารที่ 28 และวันพุธที่ 29 มิถุนายนที่จะถึงนี้ ในเวลา 19:30 น.ณ หอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย โดยในวันอังคารที่ 28 มิถุนายนจะเป็นรอบประชาชนทั่วไป ในวันพุธที่ 29 มิถุนายนจะเป็นรอบเสด็จ พวกเราต้องการ น้ำใจ จากพี่น้อง ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศหรือคนที่รู้ ให้มีส่วนร่วมในการเสียสละ เพื่อบริจาคเงินสมทบทุนให้กับสภากาชาดไทย อีกจำนวนมาก โดยที่ไม่มีข้อจำกัด ช่วย ส่งเสริมในเรื่องของการบริจาคเงินเข้ามา ผมเชื่อว่า สิ่งต่างๆที่พวกเราทำขึ้น ในครั้งนี้ในปีนี้ และจะทำต่อๆไป จะส่งอานิสงส์ ให้สังคมไทยของเรานั้นมีความสมัครสมานสามัคคี มีความเข้มแข็ง มีความมั่นคง สามารถยืนอยู่บนเวทีโลกของเราได้อย่างสง่างามต่อไปในอนาคตครับผมขอขอบคุณ
ร่วมกัน บน ออเคสตราวงใหญ่ แฟนๆน้องๆศิลปิน ร่วม นะครับ ที่
<laughs>